วันนี้เราจะมาติดตาม2สาวในการเข้าไซต์งานกันนะครับว่าใน1วันเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ไซต์แรกที่เราจะไปคือมุ่งหน้าสู่ ถนนราชพฤกษ์นะครับใช้ถนนพระราม 5 เป็นโครงการ The City พระราม 5 ราชพฤกษ์นะครับ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์รีโนเวทครับในการปรับปรุงบ้านพักอาศัยเดิม เริ่มตั้งแต่รื้อถอนนะครับ ลงเข็มไมโครพาย ตลอดจนงานโครงสร้างต่างๆนะครับเพื่อปรับฟังก์ชันของบ้านให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการ ภายนอกงานของเราเสร็จไปเยอะแล้วครับ วันนี้เราจะมาดูงานตกแต่งภายในที่งาน built-in ของเราเริ่มเข้าแล้วนะครับ พื้นปูไปเสร็จเรียบร้อยแล้วสองสาวก็จะมาตรวจดูว่า งาน built-in ที่เริ่มเข้าติดตั้งเนี่ย เราต้องมีการแก้ไขอะไรบ้างนะครับในแง่ของสีสัน ฟังก์ชัน หรือสัดส่วนต่างๆ เพื่อปรับปรุงงานของเราให้มันดีขึ้น กว่าจะเสร็จแล้วก็จากไซต์นี้ก็ แทบจะบ่ายสองแล้วเลยครับแต่ว่า สาวๆไม่ยอมจะหยุดกินข้าวนะครับ ผมก็หิวมากเลยยังลากผมมาแกรนดิโอสาทรต่อเพราะว่าเป็นไซต์งานที่สำหรับบ้านใหม่นะครับที่ลูกค้าให้ออกแบบ งานตกแต่งภายใน ในการสำรวจบ้านใหม่ก็จะแตกต่างออกจากบ้านรีโนเวทนะครับเพราะว่า เราก็ต้องดู สัดส่วนของหน้าต่างนะครับทิศทางของแสง material ต่างๆที่โครงการให้มานะครับเพื่อเป็น ส่วนประกอบสำคัญเลยในการที่เราจะเอาไปเลือก material หรือออกแบบสไตล์และฟังก์ชันต่างๆนะครับ โอเคเสร็จแล้วบ่ายสามนิดๆนะครับ ผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ